สวัสดีครับ ต่อไปครับจะพูดถึงเนื้อหาในส่วนที่หนึ่งนะครับ เราจะพูดกันถึงเรื่องของตัว Worksheet แล้วก็ Workbook นะครับ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ของในโมดูลนี้ครับ ก็คือมีความประสงค์ที่นักศึกษานะครับ สามารถสร้างนะครับตัว Worksheet และ Workbook ได้นะครับ หลังจากนั้นครับนักศึกษาสามารถค้นหาข้อมูลใน Worksheet แล้วก็ Workbook ได้นะครับ ต่อมาครับจะพูดถึงการกำหนดรูปแบบของตัว Worksheet และ Workbook นะครับ และสุดท้ายครับ จะพูดถึงการปรับรูปแบบการแสดงผลนะครับของตัว Worksheet และ Workbook นะครับ ก่อนอื่นเลยครับในรายวิชานี้ครับเราจะพูดถึงตัว Microsoft Excel นะครับ ตัว Microsoft Excel นั้นนะครับจะมีอยู่หลายเวอร์ชันนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันสิบหก เป็นต้นมาและจนถึงเวอร์ชันปัจจุบันคือเวอร์ชันสามร้อยหกสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราเมื่อไรก็ตามที่เราเนี่ยนะครับใช้งานตัว Microsoft Excel ตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้ลักษณะงานที่สำคัญโดยตรงของมันก็คือว่าเป็นการใช้นะครับตัวตารางนะครับเพื่อใช้ในการคำนวณนะครับการจัดรูปแบบเอกสารนะครับ และวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เวอร์ชันที่เราใช้งานนะครับในเนื้อหาในเวอร์ชันนี้นะครับ ตัว สองพันสิบหก นั้นนะครับจะมีการพัฒนาเริ่มต้นมาจากตัว สองพันสิบสาม นะครับ โดยมีคำสั่งต่างๆนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาอัปเดตเข้ามา เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราพิจารณาคำสั่งเบื้องต้นเราจะพบว่า คำสั่งต่างๆในเวอร์ชัน สองพันสิบสาม สองพันสิบหก นะครับ แล้วจนถึงเวอร์ชันปัจจุบันคือ สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ หลายๆคำสั่งสามารถใช้งานได้นะครับ และมีคำสั่งใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับ โครงสร้างที่สำคัญของตัวโปรแกรม Excel มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องนะครับทำความเข้าใจคำศัพท์เบื้องต้นนะครับ คำศัพท์คำแรกคือ workbook ก่อน workbook คืออะไรครับ workbook ก็คือตัวไฟล์ของ Excel นั่นเองนะ ไฟล์ที่เราใช้ในการบันทึกข้อมูลนะครับ และในแต่ละ workbook นั้นนะครับ จะมีส่วนประกอบที่สำคัญเรียก worksheet นะครับ worksheet ตัวนี้คือแฟ้มข้อมูลครับที่แสดงผลรูปแบบของแถวแล้วก็หลักนะครับ แล้วทีนี้ครับเรามารู้จักตัวโครงสร้างที่สำคัญนะครับของตัวโปรแกรม Microsoft Excel กันนะครับมีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตนะครับอธิบายไปแล้วก็ชี้ให้ดูในส่วนของโปรแกรมหลักๆ ไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าในส่วนของโปรแกรมในตัว Microsoft Excel นั้นนะครับ มีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ดูจากตัวดังภาพประกอบต่อไปนี้นะครับ โครงสร้างหลักๆนะครับของตัวโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ จะประกอบไปด้วยเมื่อกี้นะครับนี่ก็คือ หนึ่ง ไฟล์ไฟล์นี้ครับเราเรียกว่าตัวหนึ่ง workbook นะครับ ในแต่ละ workbook นั้นนะครับจะมีนะครับตัว ตารางย่อยๆเหล่านี้ครับเราจะเรียก worksheet นะครับ คราวนี้ครับเรามาดูนะครับในเนื้อหานะครับว่าแล้วองค์ประกอบอื่นๆล่ะจะประกอบอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวตรงนี้นะครับเราเรียกว่าตัวกล่องเชลนะครับหรือ name box นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีส่วนที่เรียกว่าคอลัมน์ นะครับ แล้วก็ส่วน row นะครับแต่ละแถวนะครับ ตรงนี้นี่คือในส่วนที่เรียกว่าเป็น row นะครับ ถ้าหากนะครับเราจะมีตารางสี่เหลี่ยมเหล่านี้ครับเราเรียกว่าตัวนี้ว่าเซลล์นะครับ และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เมาส์ไปคลิกเลือกตีกรอบตรงนี้ครับเราเรียกว่า active cell นะครับ เนื้อหาข้างต้นนี้อาจารย์จะ follow ตามตัวสไลด์นะครับนักศึกษาสามารถดูได้จากสไลด์นะนะครับ สังเกตนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลื่อนนะครับ ไปเลือกเซลล์ต่างๆ active cell เราเปลี่ยนไปนะครับ ในส่วนของ cell name นี่ก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน นะครับ ต่อมานะครับ หากเรานะครับมี worksheet นะครับมากกว่าหนึ่ง worksheet นะครับในหนึ่ง workbook นะครับ เมื่อเรานะครับเลื่อนเปลี่ยนชื่อนะครับ เราสามารถคลิกเลือกเปลี่ยนตัว worksheet ต่างๆได้นะครับ และจะมีชื่อเราเรียกว่าตรงนี้คือตัว worksheet name นะครับ หากเราต้องการเลื่อนไปอีกหน้าจออื่นๆในกรณีที่ว่าเรามี นะครับ workbook ปริมาณมากเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้เมาส์ตัวนี้เลือกเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการเช่นกัน นะครับ ต่อมาครับในส่วนของด้านขวามือตรงนี้นะครับ มีการปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับของตัว worksheet ของเรานะครับ เป็นหลายๆรูปแบบ นะครับ รวมถึงเราสามารถจะซูม นะครับ ซูมดูตัวขนาดนะครับของตัว ตัวอักษรนะครับ หรือข้อมูลโดยภาพตารางหรือภาพรวมตรงนี้เราสามารถก็จะซูมได้เช่นกัน นะครับ ส่วนต่อมาครับ ส่วนที่อยู่จุดนี้ครับ เราเรียกว่านะครับ Formula Bar ครับ ตัว Formula Bar ตรงนี้ครับก็ใช้สำหรับในการใส่สูตรคำนวณต่างๆ รวมไปถึงในการจะป้อนข้อมูลเข้าไป นะครับ เราสามารถจะปรับขยายนะครับ ขนาดของ Formula Bar ตรงนี้ได้ นะครับ ให้มันมีเอ่อเรียกว่า เราสามารถจะกว้างกว้างเพิ่มขึ้นต่างๆในตรงนี้เราสามารถทำได้นะครับ ต่อมาครับในส่วนอื่นๆครับในส่วนของเมนูด้านบนตรงนี้ครับ เมนูด้านบนตรงนี้ครับเราเรียกว่า Ribbon นะครับ เบื้องต้นครับในการ Ribbon แต่ละหน้าตาตรงนี้ครับสามารถจะกดเปลี่ยนชื่อสลับสับเปลี่ยนไปยัง Ribbon อื่นๆนะครับ และในแต่ละ Ribbon นั้นนะครับก็จะมีเครื่องชุดเครื่องมือต่างๆ ให้เราใช้งาน ทีนี้ถ้าหากว่าเรานะครับใช้ตัว ชุดซีรีส์ของตัว Microsoft Office มาแล้วไม่ว่าจะเป็น PowerPoint นะครับตัว Word นะครับ เมนูเบื้องต้นหลักๆ การใช้งานของ Microsoft นั้นก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของที่เป็น ปุ่มกรรไกรคัดนะครับ Copy นะครับ การปรับฟอนต์ขนาดตรงนี้นะครับ อาจารย์คงไม่ไม่ไม่พูดถึงในตอนนี้นะครับ ในตอนต้นนี้อยากให้เรารู้จักว่าแต่ละเมนูแต่ละส่วนนั้นจะอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเราคลิกไปดูส่วนที่ส่วน Home ตรงนี้ก็คือเป็น ชุดคำสั่งทั่วไปนะครับ ในการจัดการแสดงผลปรับรูปแบบครับ Insert ครับ ตาม keyword ก็คือปุ่มแทรก เราสามารถแทรกอะไรได้บ้างนะครับ จะมีกลุ่มของเมนูกลุ่มต่างๆ ครับ มันจะเป็นตาราง add in chart นะครับอันนี้เป็นเมนูนะครับ ตัวทัวร์แล้วก็ตัวในส่วนของ Sparklight นะครับ ในส่วนของ filter ในการลิงก์นะครับต่างๆ นี่คือเราสามารถจะแทรกเข้าไปได้นะครับ Page Layout ครับ การจับรูปแบบหน้าตาของตัวเอ่อ Excel นะครับ เราสามารถจะใส่อะไรได้บ้างนะครับ ถ้าหากว่าเราสังเกตตรงนี้ครับ เราจะพบว่ามันจะมีส่วนของที่เรียกว่า ธีมนะครับ Page Setup นะครับ ตัว Scale to Fit นะครับ ตัว Sheet Option นะครับการจัดนะครับหน้าตานะครับ การจัดเรียงต่างๆ ของตัวหน้า Page Layout นะครับ ในส่วนของ Formula ก็คือเน้นการเพิ่มสูตรสูตรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ มันจะมีสูตรต่างๆ ให้เราใช้มากมายครับ ความเก่งอันดับหนึ่งของตัว Excel ก็คือมันจะมีสูตรต่างๆ ให้เราใช้งานนะครับ เพราะนั้นเราก็สามารถจะเลือกสูตรต่างๆ จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะลองค่อยมาลองหากันแถวนี้นะครับ ส่วนของ Data ครับก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการที่ใช้ในการประมวลผลนะครับ ข้อมูลที่อยู่ในตัว Worksheet ครับ มันจะมีแท็บเครื่องมือที่ช่วยในการจัดการเกี่ยวกับพวกฐานข้อมูลนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้ฐานข้อมูลแบบเเหมือนเชี่ยวชาญกับนักไอทีครับ บางทีเราไม่ใช่นักไอทีก็จริงแต่เราสามารถออกแบบการจัดเก็บข้อมูลเบื้องต้นได้ แล้วก็สามารถจะกรองฟิลเตอร์และนำไปวิเคราะห์ข้อมูลอื่นๆได้นะครับ ในส่วนของการรีวิวตรงนี้ครับ เราใช้ในลักษณะงานที่เป็นสำหรับในการตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบการสะกดคำนะครับ การแปลแล้วก็การป้องกันการใส่ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับต่อมาครับแท็บ View นะครับแท็บ View ตัวนี้ครับมันก็จะเป็นมุมมองนะครับสำหรับในการปรับรูปแบบมุมมองการแสดงผลแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อนหรือการแสดงเส้นตารางนะครับ เดี๋ยวจะค่อย demo ต่อกันต่อต่อไปนะครับ การจัดเรียงนะครับหน้าต่างแบบต่างๆ ในกรณีที่โปรแกรมของเราหนึ่งโปรแกรมนี้มีการจัดแสดงผลนะครับตัว Workbook หลาย ๆ อันนะครับ Format ตรงนี้เราพูดถึงแล้วนะครับ มี View แล้วก็ต่อไป ส่วนอื่นๆครับในเรื่องของตัวถ้าเกิดว่าเรานะครับเลือกนะครับเมนูต่างๆ มันจะมีนะครับทั้งหมดนี้จะเป็นเมนูหลักๆที่เราเจอ แต่ถ้าหากว่าอะไรก็ตามที่เราสนใจ Object บางตัวครับ อย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างนะ ยังไม่ต้องตกใจนะครับ อย่างเช่นว่าอาจารย์มีข้อมูลตรงนี้แล้วกันนะครับ อาจารย์มีตัวเรื่องหนึ่งนะครับ อาจารย์มีข้อมูลแบบง่ายๆนะครับหนึ่งนะครับสอง สามสมมุตินะ อาจารย์สร้างชาร์ตเข้าไปนะครับ สมมติอาจารย์สร้างชาร์ตเข้าไปอย่างง่ายแล้วกันนะจิ้มแบบด่วนๆแล้วกันนะครับ อ่ะ ไม่ต้องตกใจตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ สังเกตดูหน้าตาเมนูดีๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์คลิกไปที่ Object Object หนึ่ง มันจะมีเมนูเกิดใหม่เข้ามา เพิ่มเติมเข้ามาอีกครับจะเป็นลักษณะเมนูส่วนขยายนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะครับต้องการที่จะดำเนินการใด ๆนะครับ กับตัว ตัว หน้าเครื่องมือหรือ Object หรือสิ่งใดที่มันเพิ่มเติมเข้ามาในไฟล์ของเรา ในบางครั้งครับจะมีเมนูบางอย่างเกิดขึ้นเพิ่มเติมเข้ามา ให้เราสามารถที่จะปรับแต่งเพิ่มเติมได้ นะครับ โอเคนะครับ ก็จากตัวอย่างนี้นะครับ อาจารย์ได้ทำการ demo นะครับในในส่วนต้นที่เราได้รู้จักนะครับว่าในตัว Microsoft Excel เบื้องต้นนั้นนะครับ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับ อาจารย์จะให้พวกเรานะครับได้ ลองนะครับทดลองสร้างตัว Excel ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยใช้เครื่องมือต่างๆ แล้วก็ทำความรู้จักกับฟังก์ชันอื่นๆ เพิ่มเติมในส่วนของตัว Microsoft Excel นะครับ